สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่พีกกอกนะคะ ลุงช่างมาซีโกนะคะแต่เสียดายมากคือ ติดเลนนะคะเลนหลับอยู่ก็เลยไม่ได้ ช่วงนี้คือลุงช่างมา มาบ่อยนะคะแต่เราก็ไม่มีเวลาได้ไปทักทายเนาะเพราะว่าถ้าไปนะคะเลนก็ได้อยู่คนเดียวตอนนี้ก็ยังไกวเปอยู่นะ นี่นะทุกคน วันนี้มาส่งแอดมินนะคะแต่หัววัน นี่นะ ว่าปกติก็บางวันก็จะมาค่ำนะคะบาง บางทีก็มาค่ำนะ ก็น่าจะแวะเอา ของฝากให้ ตาชาญนะคะ อืม ใครมาด้วย ยาชีมาด้วยนะ โอ้ชื่อของเต็มเลย อืม เอ้า ฟังแล้ว โอ้ป้าแต่งตัวสวยเลยนะทุกคน <laughs> ป้ากวักมือเรียกนะโอ้ยแต่เรียนเขายังไม่ตื่นเลยทุกคน โอ้ยต่ำมาหุ่งต่ำมาหุ่งมาซาน โอ้ยหนอนี่นะคะทุกคน ป้ากวักมือเรียกนะเมื่อกี้นะ เฮ้ยแต่เรียนเขายังไม่ตื่นเลย เนี่ยถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ให้อาพลอยนะคะช่วยดูแล อืมอันน่าจะไปส่ง ป้าดาต่อนะคะอืม อ๋อไปกลับรถนะคะทุกคน อืม โอ้นิกกี้คงดีใจนะลุงมา หนูเสียงทักทายใหญ่เลยนะได้ยินจนถึงบ้านค่อยเลย โอ้ นิกกี้นะ อ๋อลุงไปกลับรถ นึกว่าป้าดามาด้วย ลุงต้องแวะหานะคะนิกกี้นะ เนี่ยช่วงนี้คือ อ่า เอฟ ซี อาจจะ ไม่ค่อยเห็นนะคะอ่าอาจจะคิดว่าเฮ้ยแม่พีเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะไม่เห็นอ่าเวลาลุงป้ามาสีกอทำไมไม่เห็นอ่ะแม่พีไปนะเหมือนแต่ก่อนนะคะเพราะเหตุนี้ถึงไม่ได้ไปนะทุกคนเพราะว่านี่แหละติดเรียนนะคะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็โอเคนะคะก็พ่อแม่เขาหยุดเนาะก็จะได้อ่าพบปะนะแต่ถ้าเป็นช่วงวันแบบนี้นะคะก็โอ้หาโอกาสได้ยากนะคะวันนี้ขนาดอ่าวันนั้นนะที่พี่ยูโรมานะก็โอยาชีโทรหานะแต่แบบ ก็แบกไปเลยแบกไปแป๊บแป๊บนึงนะเขาก็งงแงนะเพราะว่าอ่า เขายังเล็กเนาะมันก็เลยแบบถ้าพาไปไหนด้วยนานๆเนี่ยเขาจะงงแงนะง่วงนอนอ่าหิวนมนะบ่อยนะคะ อ่ะได้เวลาแล้วทุกคนปะ
ลุงมันนะวะ
ภาษาท่อออด
คือเสือทอดบ่คือลุงมัน
เออ พร้อมบ้างวันนั้นน่ะ
แหม
ภาษาท่อออดไหน
คือแล้วตัวลุงเขาคือลุงมันนะเขานะ
เออ
จำน้ำหมิมเขาก็ของมัน
ลูกกินของหวาน
จำน้ำมิมแต่
แล้ว
ลูกกินของหวานเลย
ไม่ พอแต่เอามาแล้วเอาเตือนกับตัว
จะ
นี่ละลูกเอ้ยไม่ได้ไปชิเลอกันยะเหรียญยะหลานยะหลุน
จะ
ยากหลานยากเหลนเนาะนั่นก็จะมาว่าไปนั้นอยู่
เหลน
เนี่ยหลานเนี่ยเลนเลน
บ่ เหลนบัดนี้บัด
เลน
โอ้
มาแต่ไปเยี่ยมร้านอันนี้นะ
ตำป่าไม่ใช่เขา
โอ
บ่ไอ้เผลอมีมีสบายบ่
้ยมาเลยคือลายตูแต่เด้อบัดนี้เด้
ใครติดเสือ
มามันน่าจะ
อายุน่ะ
อ้าวลงมา
เนี่ย
อ้าว เอ้า
ใครติดเสือเลยฮะ
ไอ้จ๊ะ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 ไอ้จ๊
หมอเอายาให้กินอีลา
คิดว่า
ะกองไก่ไว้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 ไอ้จ๊ะไอ้จ๊ะ
ขอโทษ ถ้าก็ดวงดีถ้าดวงขั้นนั้นเลย
ฮะ
แล้วขั้นไม่จอดที่ประเทศตรงนั้น
เอามาเร็วรถ
สิบบาท
ผมก็ยาวแต่นะจู
แล้วหมดที่กระเป๋านะคะ
ยาวแล้ว
อ้าวขากล้องเขาได้สับไป
โอ้ยเขาเอาไว้ยาวแต่ผมนะ
ขากล้องไม่ได้ซื้อ
เออ
ผมมันผมแข็งผมตั้ง
อืม
เออ
ลงมา
นัดได้มิวนี่
แล้วก็เสียมันนี่ไป
จัก
นัดรีมิวนี่
เพอเจ้าวะ
มันเป็นผู้หญิงมาถามว่ามันคือไว้ผมเนี่ย
คือผู้ชาย
เออ
ผักหวาน
แล้ว
ลงไหน
เออ
นัดรีมิวยังวะ
มีคนทักบอกว่าผู้ชายหรือผู้หญิง
แล้วผู้ชายผู้หญิงหมดตัวน่ะ
ฮะ
ผู้หญิง
เอง
ผู้หญิงบอก อ้าวกันแล้ววะ
หน้าหวานมันนี่
ฮะ
กันแล้วว่าผู้ชายถึงกระได
โอ้
หน้าหวานมันนี่
มาเต้นว่าผู้ชาย
เอาว่าผู้ชายเนาะเขาเป็นนัดเนาะ
โอ้
อะติ๊งตักอะติ๊งตังติ๊งนัง
อ่ะเฮิร์มา
อาจจะไม่ได้กดผมไฟบอก
มาแล้วมา
อะติ๊งนังติ๊ง
มาเฮิร์มา
โกนแล้วฮะไม่ได้ตัดจำนะป้า
โตแล้ว โตแล้ว
นี่แล้ว
อืม
เฮิร์มาดี
แต่แต่ละข้างนะมันมีป้งมันก็เลยเป็นคือตัดทรงผมจอนอืม
อ้อมจัดบอก อ้อมจัด
อ่ะแอนพัดพัดลมนี่คือมีอ้อ
ๆเบอร์หนึ่ง
โอ้ พัดลมมีอันนั้นเต
ลมประหยัดไฟเปิดได้แต่เบอร์หนึ่ง
เฮ้ยแล้วก็
โอ้
พัดลมประหยัดไฟเปิดได้แค่เบอร์หนึ่งก็หาวเร็ว
เสียแล้วเสียแล้ว
เออ
หาวแล้วหาวแล้ว
เอาขาไฟกันเถอะดิ
บอ
ยาวต่อน้ำนะ
สักเดือนแล้วนี่
สามเดือนมื้อนี้วันที่เพิ่นเลยนะมื้อนี้เศร้าหกบ่
เจ้าหก
จะ พ่อกับแม่ก็ไปทำงาน
สามเดือนปลาย
ตีเดินก้อนน่ะร้อยสี่สิบเจ็ด
สามเดือนมั่งสิบแปดมื้อลุงอ่ะ
คืออันนะ
ร้อยสี่สิบเจ็ด
คือพอกิ๊กกันนะ
อืม
มาเสค้าไฟเดี๋ยวนี้
อืม
เออคือลุงกิ๊กนะบ่
ห้าร้อย
เออ
<laughs> จ้าคือเพ้อว่าไม่รู้
ว่าคือติ้งก็
อืม
เออ
มีคือว่าคือมิวก็มีคือบักง่ายมันมันบักง่ายเลยบักง่ายมันมัน
หน้ามันยังมีหมางละมาคอยว่าน่ะ อืม
แล้วมีว่าอันนี้ทางซอมันซอมีท่าน
เออ นัดก็ได้แม่
มันไม่รู้จักว่าเฮาละมากับบุกเกาะเลย
ปักนัดก็ได้เจ๊ติ๋ม
เอามา
เออ
นนก็ได้พอนน มุนคนละมุน
มาได้ไหมน่ะ
จำน้ำมันหนิบ่
คนนึงได้กระดูกคนนึงได้เนื้อ
อ่า
อะไรของปีแม่ปิ้งมามาแม่พี่
ไปแม่ลุงไปกินข้าวค่อยกินแล้ว
ไปกินละไปกินแล้ว
ฮะจะกินแล้วบ่
นั่นก็กินมันอยู่แต่ว่านอน
มากินตอนเลอ
กินแต่ว่านอนกินแล้วก็ขึ้นรถมา
น้ำน้อยน้ำมันนี้
พระเจ้าจะกินน้ำก็บ่กิน
น้องไปเยี่ยมหลานใครติดเชื้อแล้วตาตูบตาปู
อันนี้เขาไปธุระเฮ็ด
อืม
มันอันนั้นอยู่แต่บ้านของเขา
ยังว่าเออเห็นป้าแตนลงจะรถเนาะป้าแตนเสื้อชุดงามแท้บ่มื้อนี้
ไป
อืม
อันวันอันนั้นลูก
อืม
วันอัน
นอนแต่โมงละเนี่ยนะ
กอง
มื้อนี้น่ะนอนเหิงนะลุงไว้นอนตั้งแต่สิบโมงจน
อ่ะดีแล้วอ่ะ
บ่
จะหาวก็ตื่นนี่แล้วนี่
ดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว
แม่เพิ่นทักมาแล้วตื่นแล้วบ่ยังตื่นแล้วบ่ยังอยู่
โอ้ยกินนมนะมั้งนี่กินนมนะมั้ง
ไป
นมได้แต่เดี๋ยวเอามานำบ่เนี่ย
มา
เลย
กินนมนะหิวนมนะ
ยัง
หิวนมลูกมา
มัมมัมแล้วมัมมัมแล้ว
มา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 กินน้ำยายมา บ่
ก็ไปไป
อ้าวไปตลอดมื้อนั้นก็ฝนตกยาแล้วไปหาแล้ว มืดฝนมาฝนมาปีละเลาะละมืด <laughs> เอาที่แรกนะมันตกยาแล้วมันแดดจ้าได
ว่านี่ผู้นี้เหรอ
อืม
เออ
อะไรไม่ผู้เดียวไล่สด
อืม
นี่นายไปรถ ไปดู ไปให้มีแสดงตัวตน แบบยาประตูดังปึ๊บปึ๊บ
อ้าวจื้อจื้อจื้อนะหมารู้นะ
ไอ้ประตูหันไปปึ๊บ
จื้อจื้อจื้อ
เดี๋ยวพี่เราหันไปไม่เห็นแล้วไหนตั้งรถขาเลย พ่อน่ะจากนี้ละคนบอก
ยอดไปเดี๋ยว
ไปเอ๋บอก
โอ้
ไปแล้วจ้ามีมือ
หาเก็บข้าว
ไปไม่เหมอ
ว่าไปหาเก็บข้าวว่าเราไปหาเก็บข้าว
ถ้ามันจะแบบจะขามมาแล้ว ประตูดังกึกกึก
เออไปผีโลวะติ
โอ้ยพี่โล
ไอ้หา
จากนี้ละคนบอก
ไว้
โอ้ยขึ้นเก้าอี้ก็บ่ได้มันก็บ่ได้ไปกวนเนาะทิพข้าวแล้วข้าวกินอิ่มแล้วมันป้อนมันนั่นน่ะ
คือมืดมามืดมาไว้มือก็น้ำว่าคือมืดแห้งแล้วผีละเลาะได้ตัวว่ามืดฝนแห้ง
นั่นแหละเราบีเลาะ ว่าดึกๆปฏิมันมาหง
อ่ากินเนี่ยเนาะ
ไอ้มือฝนเลยยาน
ผักหวาน
อืมนั่นแหละ
ฝนตกสมมติเราเนาะพายุห้าวหอนเนาะ
อืม
เห็นห้องเดี๋ยวหมูดับละไม
ตกมือตรง
เมื่อคืนเนี่ยพาเดินไล่จับเกล็ดน้อยนี่น้อยไปทั้งจะได้ทั้งอย่าดิน
เอาพ่อพ่อเขาเลยมือกันนั่น
ทั้งดินพยาน
ตั้งจะไปคุบบ่
มาจับเฮอดึงเฮอคุบ
อืม
มันจะมามันสุกร์อีกเหรอ
เพิ่
แต่ไม่น้อยเข้ามาบ้าน
บ่ มาพักบ่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
แม่พลางาน
โอ้ธุระ
พลาไปเพื่อสี่มือน่ะไปธุระกับแม่เพิ่นว่า
<laughs>
เป็นแม่อะไร
บ่ไปมาบ่ไปถามเล่าค่อยไปน้ำแน่เพิ่นบอกเอ้าถ้าคือว่าจะไปธุระกับแม่เท่าวะเมื่อกี้ตัวกัน